โอเค วันนี้ให้นักเรียนเตรียมหนังสือเล่มนี้มานะคะ เป็นหนังสือแบบเรียนวิชาศิลปะเล่มสีเขียวนะคะ เตรียมขึ้นมาทำไม เตรียมขึ้นมาเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยมาร์กจุดต่างๆที่จะออกข้อสอบนะคะ เล่มนี้นะคะ เตรียมขึ้นมาเลย พอเตรียมขึ้นมาแล้วเปิดไปเลยนะคะ เริ่มต้นหน้าที่2นะคะ เริ่มต้นหน้าที่2เป็นต้นไป ก็คือเอาดินสอขึ้นมาด้วยเพื่อที่จะวงกลมหรือมาร์กตรงที่คุณครูพูดนะคะ ตรงไหนออกข้อสอบบ้างนะคะ คุณครูจะบอกวันนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวคุณครูแชร์สไลด์ก่อนนะคะ สไลด์ขึ้นหรือยัง เตรียมขึ้นมาเลยนะคะ โอเคได้แล้ว โอเค เปิดไปที่หน้าที่2นะคะ เรื่องเส้นนะคะทุกคน โอเค คุณครูจะพูดไปเลยนะ สอบปลายภาคเรียนที่1นะคะ มีจำนวน 20 ข้อนะคะ 20 คะแนนนะคะ อยากจะให้นักเรียนทุกคนตั้งใจสอบนะคะ ข้อสอบไม่ยากเลยนะคะ ข้อสอบ มาจากที่เราเรียน ออนไลน์กันในคาบทุกๆวันนะคะ ไม่ได้ออกนอกเหนือจากที่เราเรียนเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะนักเรียนเปิดดูหน้าที่2นักเรียนมาร์กไว้นะ โอเค เริ่มต้นนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่1คุณครูออกข้อสอบ3เรื่องนะคะ ก็จะมีเรื่องเส้น เรื่องสี เรื่องรูปร่างรูปทรงนะคะ โอเค ข้อ เรื่องเส้นเนาะเส้นมีทั้งหมดกี่ชนิดคะ วงกลมไว้นะ เส้นมีทั้งหมดกี่ชนิดลูกจำได้ไหม มาร์กไว้ก็ได้นะคะ เส้นนะคะ เส้นมีทั้งหมด ทบทวนเรื่องเส้นก่อนนะลูก เรื่องเส้นก่อนนะคะ
ค่ะ
เส้นมีทั้งหมดเดี๋ยวคุณครูพูดไปเลยนะ นักเรียนก็มาร์กใส่หนังสือเรียนไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เรื่องแรกที่จะออกข้อสอบ วันนี้ให้นักเรียนดูหนังสือประกอบนะคะ ให้นักเรียนดูหนังสือประกอบนะคะ ดูเลยนะคะ ดูหนังสือประกอบเลย พร้อมยังลูกพร้อมยังลูกถ้าพร้อมแล้วคุณครูจะเริ่มเลยนะ พร้อมแล้วเนาะ โอเค เรื่องแรกนะคะก็คือเรื่องเส้นนะคะ ที่คุณครูจะออกข้อสอบนะคะ เส้นประกอบไปด้วย2อย่างนะคะพูดง่ายๆคือเส้นมีแค่2ชนิดด้วยกันคืออะไรคะเส้นอะไรคะจำได้ไหมคะคุณครูสอนแล้ว เส้นอะไรลูก
เส้นหมายถึงการเคลื่อนที่ของจุดที่เรียงต่อกันค่ะ
เส้น การเคลื่อนที่
ถูกต้องเส้นนะคะอันนี้เป็นความหมายนะลูกเส้นหมายถึงการเคลื่อนที่ของจุดที่เรียงต่อกัน เส้นมีกี่ชนิดคะเส้นมีกี่ชนิดคะ
เส้นมีสองชนิด
สองชนิดครับ
ชนิด
ค่ะ
เส้นมีทั้งหมด
สองชนิดค่ะ
ถูกต้องค่ะเส้นมีทั้งหมด2ชนิดด้วยกันนะคะคือ1เส้น ตรง2ก็คือเส้น โค้ง ทีนี้เส้นตรงทีนี้ทุกคน หนูมาร์กไว้ก็ได้นะคะ
เส้นโค้ง
เส้นตรงมีทั้งหมด3ลักษณะคือ ลองพูดมาสิลูก เส้นตรงมีทั้งหมด3ลักษณะคือ1คือเส้นตรงแนวอะไรคะ
แนวตั้ง
เส้นตรงแนวตั้ง
เส้นตรงแนวตั้ง2
แนวตั้งครับ
แล้วก็
คือเส้นตรงแนว
แนวนอนแนวนอน
ตรงแนวนอน
3คือเส้นตรง
เส้นตรงแนวเฉียง
แนว เฉียงค่ะ
แนวเฉียงค่ะ
โอเคค่ะโอเคจำให้แม่นนะคะ เส้นตรงมี3ลักษณะแนวตั้งแนวนอนแล้วก็แนวเฉียงต่อไปนะคะ
เฉียง
เส้นโค้งเส้นโค้งมีทั้งหมดกี่ลักษณะคะเปิดมาดูหน้าที่6ค่ะ เปิดมาดูหน้าที่6คุณครูสอนไปแล้วนักเรียนจำได้ไหมไม่ เส้นตรงมีทั้งหมด3ลักษณะเส้นโค้งก็มีทั้งหมด3ลักษณะเหมือนกันนะคะ มีใครจำได้ไหมเอ่ย1คือเส้นโค้งนะคะเส้นโค้งเหมือนสายรุ้งนะคะเหมือนสะพานโค้ง2คือเส้นโค้งแบบก้นหอยเส้นโค้งแบบก้นหอยคือเป็นยังไงคะ เป็นยังไงคะ
ตีเกลียวเข้าไป ตีเกลียวเข้าไป
นี่เอา ทำไมคุณครูแชร์หน้านี้ล่ะเส้นโค้งแบบก้นหอยคือเส้นโค้งเหมือนขดขดเหมือนขดยากันยุงนะคะต่อไปเส้นโค้งแบบคลื่นเป็นยังไงคะ คุณครูแชร์สไลด์ผิด เส้นโค้งแบบคลื่นคืออะไรคะ เส้นโค้งแบบคลื่นคือเส้นโค้งเหมือนกับเส้นโค้ง บนน้ำทะเลนะคะเป็นคลื่นเป็นคลื่นแบบนี้เนาะ
ต้นโข
เป็นคลื่นเป็นคลื่นต่อไปเรื่องที่จะออกข้อสอบเรื่องที่สองคือ จบไปแล้วเรื่องเส้นนะคะต่อไปคือเรื่องสีนักเรียนเปิดมาดูหน้าที่ นักเรียนเปิดไปดูหนังสือหน้าที่10ค่ะ หน้าที่10หน้าที่10นะคะเรื่องสีสีหมายถึงอะไรสีหมายถึงอะไรคะ สีที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนะลูกหมายถึงอะไรเอ่ย เปิดไปดูหน้า10ค่ะหน้านี้
ผมเห็น
สีหมายถึง ลักษณะ
สีหมายถึง
ความเข้มของแสงที่ส่องมากระทบ
หลักความเข้มของแสงหลักความเข้มของแสง
ตาเราให้เห็นเป็นสีต่างๆ
โอเคเก่งมากค่ะ สีหมายถึงลักษณะความเข้มของแสงที่มาส่องกระทบโดนตาของเราให้เรามองเห็นเป็นสีต่างๆนะคะทีนี้สีมีทั้งหมด กี่ลักษณะคะ มีในข้อสอบนะ
สอง
สี ยังไม่ถูกค่ะสองยังไม่
สามลักษณะสาม
โอเคอ่ะสีมีทั้งหมด3ลักษณะด้วยกันคือ1 สี
สีธรรมชาติ
ในธรรมชาติ2 คือ
สีสิ่งแวดล้อม
สีในสิ่งแวดล้อม3คือ
สามคือสีในงานศิลปะ
ถูกต้องค่ะอ่ะ ข้อสอบจะเป็นแบบนี้นะคะคุณครูจะเอารูปมาให้นักเรียนทาย1รูป อาจจะเป็นรูปขมิ้นสมมุตินะสมมุติอาจจะเป็นรูปสตรอเบอรี่อาจจะเป็นรูปสีไม้อาจจะเป็นรูปสีโปสเตอร์ให้นักเรียนทายให้ได้ว่านี่คือสีอะไร นะคะนี่คือสีในอะไรเช่นสมมุติคุณครูเอาสีไม้มานักเรียนจะตอบได้ไหมคะว่ามันเป็นสีอะไร
หมายค่ะ
อ่ะนักเรียนจะตอบว่ามันเป็นสีอะไรคะสมมติครูเอาสีไม้
ครับสีศิลปะ
ศิลปะ สีงานศิลปะ
ถูกต้องมันคือสีในงานศิลปะถ้าสมมุติคุณครูเอารูป ขมิ้นมาค่ะนักเรียนตอบได้ไหมขมิ้นคือสีอะไรคะ
สีในธรรมชาติเหรอ
ถูกต้องอ่ะคนอื่นตอบได้ไหมลูกคนอื่นพอตอบได้ไหม
ค่ะ ตอบได้ค่ะ
โอเค ฉะนั้นให้นักเรียนไปดูมาให้ดีนะคะเรื่องสีเนี่ยคุณครูออกข้อสอบง่ายๆคุณครูส่วนมากแล้วข้อสอบของคุณครูนะคะจะเป็นรูปให้นักเรียนดูแล้วก็ให้นักเรียนทายซะส่วนใหญ่เลยนะคะ นักเรียนดูรูปปุ๊บทายเลยนะให้นักเรียนไปดูว่าสีในธรรมชาติมันเป็นยังไงคุณครูสอนไปแล้วก็อย่างเช่น ดอกอัญชันดอกกระเจี๊ยบสีแดงอะไรอีกขมิ้นสีเหลือง อะไรอีกคะสีในธรรมชาติสีจากสตรอเบอรี่สีแดงอย่างเงี้ยสีจากแตงโมสีแดงประมาณนี้ค่ะอันนี้คือสีในธรรมชาติให้นักเรียนไปดูมานะคะให้ทำความเข้าใจ ถ้านักเรียนเข้าใจนักเรียนก็จะตอบได้หมดเลยนะคะถ้านักเรียนเข้าใจนักเรียนจะตอบได้หมดเลยต่อไปสีในสิ่งแวดล้อมก็คือสีที่มันเกิดจากการที่เราสร้างขึ้นมาเช่นบอลลูน เอย สีเก้าอี้เอยสีกำแพงเอยสีบ้านเอยนะคะนั่นเขาเรียกว่าสีในสิ่งแวดล้อม ต่อไป สีในงานศิลปะ เช่นสีน้ำสีไม้สีโปสเตอร์ สีอะคริลิกสีเทียน สีอะไรอีกลูกหมดหรือยัง หมดแล้วเนาะอ่ะประมาณนั้นนะคะ โอเคอันนี้คือข้อสอบในเรื่องของสี นักเรียนจำได้หรือเปล่าเนี่ย อ่ะต่อไป นะคะต่อไป เรื่องรูปร่างรูปทรงเรื่องนี้นักเรียนยังไม่แม่น คุณครูการันตีได้เลยนักเรียนเปิดไปที่หน้า14ค่ะทุกคนเปิดไปที่หน้า14นะคะเรื่องนี้นักเรียนยังไม่แม่นเลยนะคะก็คือรูปร่างกับรูปทรงนักเรียนยังแยกไม่ออกว่าอะไรเป็นรูปร่างอะไรเป็นรูปทรง อ่ะ รูปร่างนะคะก็คือเส้นขอบนอกของสิ่งของต่างๆมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะมันจะมีแค่เส้นขอบนอกแค่นั้นเลย มันจะไม่มีอะไรเลยนอกจากเส้นขอบนอกเขาเรียกว่ารูปร่างนะคะส่วนรูปทรงนี่ไม่ใช่ อันนี้รูปร่างในละรูปทรงนี่รูปทรง รูปทรงนะคะ รูปทรงเห็นไหมดูรูปทรงนะคะคือรูปที่แสดงถึงความตื้นลึกหนาบางพูดง่ายๆคือมันเป็น3มิติหรือ 3D นั่นเอง รูปทรงมันจะมีลักษณะเป็น 3D ออกมานะคะ ทีนี้ความแตกต่างของมันก็คือ ให้ดูง่ายๆเลยรูปร่างจะเป็นแบบนี้บางครั้งก็เป็นแบบนี้บางครั้งก็เป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมหนูไปดูมาดีๆนะรูปร่างบางครั้งก็มีเส้นขอบนอก บางครั้งมีสีข้างในแต่ว่ามันก็มีแค่เส้นขอบนอกนะคะเขาใส่สีลงไปเฉยๆแต่ไม่มีความ นูนออกมาให้เป็นสามมิตินะแต่รูปทรงจะเป็นอย่างนี้ค่ะ รูปทรงมันจะเป็นสามมิตินูนออกมาให้เราเห็นเลยเห็นไหมแอปเปิลอันนี้ก็ปลาเห็นไหม มันมีความแตกต่างนะคะ เรื่องรูปร่างรูปทรงคุณครูจะออกข้อสอบแบบนี้ค่ะจะมีรูปทรงกับรูปร่างเป็นภาพมาให้นักเรียนทายว่า นี่คือภาพของอะไรนะคะคุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะตอบได้ไม่ยากหรอกเนาะ ส่วนมากมันจะเป็นภาพนะคะข้อสอบคุณครู คุณครูบอกเยอะมากเลยต่อไปนะคะ หมดแล้วเรื่องของรูปร่างรูปทรงแค่ให้นักเรียนไปดูมาอย่างละเอียดว่ามันแตกต่างกันยังไง ว่ามันแตกต่างกันยังไงเช่นถ้วยอย่างเงี้ย
เน็ตมันหลุดนะ
ไม่หลุดนะคะลูกได้อยู่นะ
เมื่อกี้ผมหลุดนะครับครูเน็ตมันหลุดครับ
อ๋อโอเคครับ โอเคครับต่อไปเรื่องที่จะออกข้อสอบเรื่องต่อไปคือ
อืม
การวาดภาพเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวนะคะนักเรียนเปิดไปดูหน้าที่23นักเรียนเปิดไปดูหน้าที่23เอาดินสอ ขีดไว้ก็ได้ค่ะมาร์กไว้ก็ได้ หน้าที่23เรื่องการวาดภาพเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวใช่ค่ะหน้านั้นแหละลูกอ่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นการวาดภาพเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวนั่นแหละนะคะแต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆกับชีวิตประจำวันของมนุษย์นะคะเช่น บุคคลในครอบครัวเพื่อนบ้านของฉันสัตว์เลี้ยงหรือประเพณีต่างๆอันนี้คุณครูสอนไปแล้ว ข้อสอบในเรื่องนี้คุณครูจะออกแบบนี้นะ ให้นักเรียนไปตีความนะคะเช่นคุณครูอาจจะถามว่า เรื่องราวคุณครูจะให้เรื่องราวมาแล้วก็ให้นักเรียนแบบว่าทายให้ถูกว่าเรื่องราวใดกขคงเนี่ย เรื่องไหนเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลในครอบครัว นักเรียนจะต้องอ่านช้อยกอไก่ขอไข่แล้วก็คอควายอ่านหมดก่อนแล้วนักเรียนค่อยมา วิเคราะห์ว่าเรื่องไหนมันเกี่ยวกับบุคคลในครอบครัวนักเรียนค่อย เลือกข้อนั้นโอเคไหม นักเรียนทำได้อยู่เนาะ ไม่สงสัยเนาะอ่ะในเรื่องของการวาดภาพเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวง่ายๆนะคะเรื่องต่อไปที่คุณครูออกข้อสอบนะคะเปิดไปหน้าที่25ค่ะ นักเรียนตามคุณครูให้ทันนะหนูวงไว้ก็ได้หรือขีดเส้นไว้ก็ได้นะคะ หน้าที่25นะคะมันจะเป็นเรื่องของภาพปะติดจากกระดาษนะคะภาพปะติดจากกระดาษเราทำไปแล้วใช่ไหม ทุกคนทำงานส่งครูแล้วใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูกโอเคทีนี้คุณครูออกข้อสอบไม่ยากคุณครูจะถามหาวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการปะติดกระดาษนะคะให้นักเรียนไปดูเรื่องวัสดุอุปกรณ์ให้ดีว่ามันมีอะไรบ้าง
ค่ะ
ถ้าใครจำไม่ได้เนาะหนูขีดไว้เลยขีดไว้เลยนะคะขีดไว้เลยลูกเอาดินสอมาร์กไว้เลยหรือดอกจันไว้นะคะเนี่ยดอกจันไว้ นะคะดอกจันไว้เลย ให้ไปดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างสรรค์งานปะติดกระดาษให้ดีว่ามันมีอะไรบ้างเพราะว่ามีออกข้อสอบส่วนนี้นะคะ โอเคไปต่อ เรื่องที่จะออกข้อสอบเรื่องต่อไปคือ งานศิลปะสามมิติเปิดหน้าที่27ค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นเลย
ทันใครไม่ทันคุณครูบอกนะคะเปิดไปหน้าที่27นะคะ หน้าที่27ด้านล่าง งานศิลปะสามมิติให้ทุกคนนะคะไปดู ให้ทุกคนไปดูความหมายของ งานศิลปะสามมิติให้ดี ความหมายนะคะฟังคุณครูนะ ความหมายของงานศิลปะสามมิตินะคะ ไปดูให้ดีไปอ่านเลยนะคะ งานศิลปะสามมิติหมายถึง ผลงานศิลปะที่สามารถมองเห็นได้รอบด้านนะคะ ทั้ง ด้านไหน ด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังข้างบนข้างล่างคือเห็นหมด นะคะ มองเห็นได้รอบด้าน นั่นแหละเรียกว่างานศิลปะสามมิตินะคะ โอเค เรื่องต่อไปที่จะออกข้อสอบเรื่องนี้ผ่านแล้วนะ เรื่องต่อไปที่จะออกข้อสอบเรื่องสุดท้ายโอเค เรื่องสุดท้ายคือ งานโครงสร้างเคลื่อนไหวเรื่องนี้นักเรียนยังไม่ได้เรียนเลย เปิดไปหน้าที่ 34 นะคะ งานโครงสร้างเคลื่อนไหวคืออะไร ทุกคนเปิดไปดูหน้าที่ 34 เรื่องนี้นักเรียนยังไม่ได้เรียนสักคนนะคะ นักเรียนยังไม่ได้เรียนสักคนเลยเรื่องนี้ นักเรียนเปิดไปดูก่อนลูก หน้าที่ 34 คือ งานโครงสร้างเคลื่อนไหวนะคะ โครงสร้างเคลื่อนไหวในที่นี้หมายถึงงานประติมากรรมที่มีโครงสร้างบอบบาง เดี๋ยวครูดูก่อนนะที่นี่มีไหม อ๋อเห็นอยู่เห็นแล้วนะคะ มีโครงสร้างที่บอบบางนะคะ โดยที่เขาเนี่ยทำอย่างไรเขาเชื่อมต่อโดยการใช้ลวดเส้นเล็กๆ หรือ เชือกเส้นเล็กๆ เชื่อมต่อกันนะคะ แล้วทีเนี้ยมันจะมีลักษณะเป็นแบบแขวน เช่นโมบาย หรือ โมบายกระดาษบ้าง โมบายแบบเปลือกหอยที่เขาขายอยู่ตามทะเลหนูเคยเห็นไหมลูก เคยเห็นไหมคะ โมบายอยู่ตามทะเลนั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่างานโครงสร้างเคลื่อนไหว หรือแม้กระทั่งโมบายแบบกระดาษ เดี๋ยวคุณครูเอาให้ดู มีอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวคุณครูให้ดูนะทุกคน เห็นไหมข้างบนหัวคุณครู อันนี้เขาเรียกว่างานโครงสร้างเคลื่อนไหวนี่ไง
เห็นแล้วค่ะ
เห็นไหม อันนี้คืองานโครงสร้างเคลื่อนไหว
เห็นแล้วค่ะ
นี่ อันนี้คือ เชื่อมต่อด้วยเชือกนะคะ แล้วก็กระดาษ แล้วมันก็จะสามารถห้อยได้ แขวนได้ พูดง่ายๆคือมันแขวนได้นะคะ งานโครงสร้างเคลื่อนไหวแขวนได้ คุณครูออกข้อสอบยังไงนะคะ ในเรื่องนี้คุณครูจะมีภาพมาให้นักเรียนทายนะ ว่า ภาพใดคืองานโครงสร้างเคลื่อนไหว ให้นักเรียนดูดีๆว่า มันเคลื่อนไหวได้ไหมหนึ่งมันเคลื่อนไหวได้ไหมสองมันบอบบางไหมนะคะสามมันมีการเชื่อมด้วยเชือก หรือลวดไหมนะคะ คุณครูก็จะมีภาพมาหลอกให้นักเรียนหลายภาพ ฉะนั้นนักเรียนเลือกให้ถูกเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ อย่างเช่นเหมือนในหนังสือเรียนนะคะ อาจจะเป็นอะไรห้อยสักอย่างเห็นไหมลูก มันจะมีเชือกเชื่อมด้วยกระดงกระดาษ เป็นต้นนะคะบ้านเอาอย่างนี้ บ้านของใครมีโมบายไหมลูกตอนนี้ เอามาโชว์เพื่อนๆหน่อยเร็ว มีไหมคะ โมบายเปลือกหอย โมบายกระดาษ โมบายอะไรก็ได้มีไหมลูก เหมือนที่คุณครู ให้ดูเมื่อกี้น่ะ
บ้านผมไม่มีโมบาย
ไม่มีผมไม่มี
ไม่มีใช่ไหม แต่ว่าให้นักเรียนไปดูภาพในหนังสือเรียนเนาะว่ามันเป็นแบบนี้นะคะ นี่ว่ามันเป็นแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนดูภาพในหนังสือเรียนได้เลย โอเค หมดแล้วค่ะ เรื่องที่คุณครูจะออกข้อสอบ คุณครูออกถึงแค่นี้นะคะ คุณครูออกข้อสอบถึงแค่นี้ มีใครมีข้อสงสัยอยากซักถามไหมลูก มีไหมคะ มีไหมไม่มีเนาะ
ไม่มีค่ะ
โอเค สุดท้ายนี้ก็ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจสอบนะคะ ข้อสอบไม่ยาก นักเรียนทำได้ทุกคนแน่นอน คุณครูเชื่อแบบนั้น โอเคนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนได้คะแนนเต็มทุกคนเลย โอเคเนาะอ่ะ